แรงบันดาลใจ อ้างอิงข้อมูลจากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือ FIVB ระบุว่า Dang Thi Hong หรือน้องตู้แช่เกิดเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2006 ปัจจุบันอายุ 19 ปี สูง 172 เซนติเมตร ขณะที่สื่อในประเทศเวียดนามรายงานถึงจุดเริ่มต้นการเล่นวอลเลย์บอลของน้องตู้แช่เอาไว้ว่า น้องตู้แช่เป็นชาวเผ่าเย้าที่เกิดในหมู่บ้านสลัมเว จังหวัดบั๊กกั่น ซึ่งเป็นพื้นที่ทุรกันดารและยากจนของประเทศเวียดนาม ด้วยเหตุนี้เธอจึงต้องเดินเท้าเป็นระยะทางไกลถึง 15 กิโลเมตร ตามถนนลูกรัง เพื่อไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนท้องถิ่นในช่วงชั้นมัธยมต้นสำหรับแรงบันดาลใจที่ทำให้อยากเล่นวอลเลย์บอลในวัยเด็กนั้น น้องตู้แช่เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อเวียดนามเอาไว้ว่า ดิฉันรู้จักกีฬาวอลเลย์บอลครั้งแรกตอนเรียนชั้นมัธยมต้น ตอนนั้นดิฉันสูงกว่าเพื่อนคนอื่นๆทำให้ได้เปรียบเวลาเรียนวิชาวอลเลย์บอลจนกระทั่งทำให้ดิฉันรู้สึกชื่นชอบกีฬาชนิดนี้มาก และทำให้ในเวลาต่อมา ดิฉันจึงได้มีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ต่างๆ ตั้งแต่ระดับอำเภอและระดับจังหวัด จากนั้นเมื่อเรียนจบชั้นมัธยม 3 ได้ทราบจากคนรู้จักคนหนึ่งว่าที่จังหวัดท้ายเหงียนมีโรงเรียนกีฬาสำหรับการฝึกสอนผู้มีความสามารถพิเศษในกีฬาประเภทต่างๆ รวมถึงกีฬาวอลเลย์บอล ดิฉันจึงขออนุญาตพ่อและแม่เพื่อไปร่วมการคัดตัวเข้าทีมวอลเลย์บอล ทั้งๆที่ตอนนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าจังหวัดท้ายเหงียนอยู่ที่ไหน เพราะตั้งแต่เกิดมาเคยไปได้ไกลสุดแค่ตัวเมืองจังหวัดบั๊กกั่นเท่านั้น อีกทั้งพ่อก็เป็นเพียงเกษตรกรที่ทำไร่นามาโดยตลอดชีวิต และไม่เคยเดินทางไปที่จังหวัดท้ายเหงียนมาก่อน มันจึงทำให้พ่อรู้สึกลังเลใจ ดิฉันจึงหันไปปรึกษากับคุณแม่ จนกระทั่งท่านรู้สึกสงสาร และยอมพาดิฉันไปหาความฝันได้ในที่สุด แต่ถึงแม้ว่าพ่อและแม่จะยอมใจอ่อนพาน้องตู้แช่ลงจากภูเขา เพื่อเดินทางไปตามหาความฝันเป็นนักวอลเลย์บอลที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดท้ายเหงียน หากแต่เธอก็ต้องประสบกับความผิดหวังอย่างรุนแรง หลังถูกคัดตัวออกเนื่องจากส่วนสูงต่ำกว่าเกณฑ์ โดยน้องตู้แช่ยอมรับว่ารู้สึกเสียใจมาก และคุณพ่อของเธอก็รู้สึกเสียใจเช่นกัน อย่างไรก็ดีคุณพ่อของเธอปลอบใจว่าไม่ผ่านการคัดตัวก็ไม่เป็นไร ก็แค่กลับไปเรียนหนังสือต่อ และอีกอย่างหนึ่งก็ดีเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องไปอยู่ห่างไกลจากครอบครัว